ขั้นตอนการล้างห้องน้ำแบบเปียก อุปกรณ์มีดังนี้ 1. ป้ายเตือน 2. เครื่องขัดพื้น 18 นิ้ว 3. แผ่นขัดสีแดง 4. ไม้กวาดหยักไย่ 5. ไม้กวาดอ่อนดอกหญ้า 6. แปรงถูพื้นด้ามยาว 7. ไม้ม็อบพร้อมผ้า 8. ไม้ปาดน้ำ 9. ที่ปั๊มส้วม 10. ถังน้ำสีน้ำเงินขนาด 5.5 นิ้ว 11. ถังน้ำใบเล็ก 12. ผ้าห่มสักหลาด 13. รองเท้าบูท 14. ขันน้ำ 15. สกอตไบรท์สีเขียวและสีขาว 16. ผ้าขนหนู 17. ผ้าไมโครไฟเบอร์ 18. ถุงมือยางสีส้ม 19. ผ้ากันเปื้อนพลาสติก 20. เกียง 21. สายยาง 22. น้ำยาสุขภัณฑ์ 23. แอลกอฮอล์ 24. แปรงสีฟัน 25. รถเข็นพร้อมถังขยะ ขั้นตอนการปฏิบัติ 1. การเตรียมอุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาด 2. ตั้งป้ายเตือนและปูผ้าห่มสักหลาดไว้ทางประตูหน้าห้องน้ำเพื่อป้องกันน้ำไหลออก 3. สวมถุงมือยางสีส้ม เก็บขยะ มัดปากถุง เพื่อนำขยะไปทิ้ง รวบรวมถังขยะตามห้อง ไว้เพื่อจะล้างทำความสะอาด 4. ปัดหยักไย่ตามเพดาน ผนัง 5. กวาดพื้นจากด้านในออกมาด้านนอก 6. นำถังน้ำใบเล็กมาผสมน้ำยา ใช้สกอตไบรท์สีเขียวทำความสะอาดถังขยะจนครบ ล้างด้วยน้ำเปล่า คว่ำตากไว้ด้านนอก เพื่อรอให้แห้งหรือเช็ดด้วยผ้าขนหนู 7. นำน้ำยาสุขภัณฑ์1ฝา ผสมน้ำใส่ในขัน 8. ใช้สกอตไบรท์สีขาว หรือแปรงสีฟัน จุ่มในขันน้ำยาขัดล้างหัวก๊อก อ่างล้างมือ ผนัง บริเวณอ่างล้างมือจนครบทุกอ่าง แล้วทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีขึ้นไป 1 2 3 9. นำถังขยะใบเล็กมาผสมน้ำยาสุขภัณฑ์ 1 ฝา ใช้สกอตไบรท์สีเขียว จุ่มในน้ำยาขัดล้าง ทำความสะอาดหัวฉีดชำระ ล้างทำความสะอาดภายใน และภายนอกโถชักโครกให้ทั่ว ทำความสะอาดฝาปิด ฝารองนั่งจนครบทุกห้อง 10. นำที่ปั๊มส้วมไปปั๊มที่โถปัสสาวะ และใช้น้ำไล่ตะกอนที่อุดตัน 11. ล้างทำความสะอาดโถปัสสาวะ ล้างทำความสะอาดรวงผึ้งที่แช่น้ำยา 12. ปั๊มและล้างโถปัสสาวะอีกครั้ง 13. ผสมน้ำยาสุขภัณฑ์ครึ่งฝาต่อน้ำ1ถัง นำผ้าม็อบจุ่มน้ำยาให้ทั่วพื้น 14. เก็บรายละเอียดตามจุดที่เครื่องขัดพื้นเข้าไม่ถึง ใช้แปรงขัดพื้นด้ามยาว หรือสกอตไบรท์สีเขียว เก็บตามขอบด้านใน ขอบผนัง 15. เดินเครื่องขัดที่ใช้แผ่นขัดสีแดง ขัดให้ทั่วบริเวณ 16. ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำ ตั้งแต่เคาน์เตอร์ อ่างล้างมือ โถชักโครก โถปัสสาวะ และนำรวงผึ้งที่สะอาดแล้วกลับมาใส่ในโถปัสสาวะ 17. ปาดน้ำที่พื้นให้แห้ง 18. นำผ้าขนหนู เช็ดเครื่องเป่ามือ อ่างล้างมือ หัวก๊อก สายฉีดชำระ กล่องใส่กระดาษเช็ดชู่ เช็ดผนัง เช็ดประตูลูกบิด เช็ดตัวเซ็นเซอร์ให้แห้ง 19. นำผ้าขนหนู เช็ดโถชักโครกให้ทั่ว ฝาปิด ฝารองนั่ง เช็ดโถปัสสาวะให้แห้ง 20. ฉีดแอลกอฮอล์ลงที่ผ้าไมโครไฟเบอร์ เช็ดทำความสะอาดกระจก 21. ม็อบพื้นในห้องทีละห้อง ม็อบพื้นใต้โถปัสสาวะ ม็อบพื้นทางเดินในห้องน้ำ ให้แห้งจากด้านในออกมาด้านนอก 22. นำผ้าขนหนู เช็ดสวิตช์ปิดเปิดไฟและประตูทางเข้า 23 จัดวางถังขยะที่แห้งแล้วใส่ถุงพลาสติกนำไปวางตามห้อง 24 เติมกระดาษชำระให้พร้อมใช้งานตามมาตรฐานที่กำหนด 25 เติมน้ำสบู่ให้เพียงพอพร้อมใช้งาน 26 สำรวจความพร้อมใช้งานของอุปกรณ์ หากพบว่าชำรุดหรือเสียหายให้แจ้งซ่อมทันที ข้อควรระวัง 1. ตั้งป้ายเตือนทำความสะอาดทุกครั้ง และสวมรองเท้าบูทใส่ถุงมือยางสีส้ม 2. ตรวจสอบสายไฟ สวิตช์ปิดเปิดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยก่อนใช้งาน 3. กรณีพนักงานใหม่ยังไม่สามารถควบคุมเครื่องขัดพื้นได้ ควรให้ผู้ควบคุมงานฝึกสอนพนักงานใหม่ทำความเข้าใจกับเครื่องก่อน